ความเดิมตอนที่แล้ว
ฉันมาได้ไกลที่สุดเท่าที่ฉันเคยมาแล้ว และฉันก็เกลียดที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไป เธอเข้าใจใช่ไหมล่ะ มันฟังดูเหมือนกับว่านี่เป็น fangame งี่เง่าที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยเนี่ยรู้เปล่า ว่าเกมตัวเองก็เป็นนะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเค เอานะครับสวัสดีผมค่ะผมผม newzkung กับเกม Uppertale นะครับผมใน part ที่สองนะครับ ก็ ไม่รู้จะบอกมันในความรู้สึกเกมนี้ว่าไงดี คือเซ็งมากที่มันอัปเดตสองนะแต่ที่ผม cast อัปเดตแรกไป วันเดียว <laughs> แล้วแบบอะไรวะเนี่ย อัปเดตใหญ่ครั้งใหม่ โอ้ เซ็งอะ <laughs> เซ็งมากอะแล้วมันมีอัปเดตตรงที่ผมเล่นไปไง แล้วผมจะให้ผมเล่นใหม่มันก็กระไรอยู่ปะผมเลยคิดว่าผมคงไปเล่นส่วนอื่นก่อนแล้วกันนะ ส่วนถ้าเกิดว่าส่วนเก่าเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนค่อยกลับมาเล่นแล้วกันนะครับผม โอ้เซ็งมากเลย โอเค ขอรับกลับนะจ๊ะ ขอให้สนุกนะ <laughs> จ้าจ้าจ้า โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่าอัปเดตสองนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เอาจากคร่าวๆที่เห็นแล้วกันนะ ก็ ทั่วๆไปน่าจะคล้ายๆเดิมพอสมควรนะ แต่จะมีตรงส่วนกราฟิกบางส่วน บทพูดบางส่วน แล้วก็ส่วนเนื้อเรื่องไอ้ ทูฟาติฟิตอะไรอย่างงี้จะมีเปลี่ยนแปลงนะครับผม เซ็งอะรู้สึกว่าตัวท็อปเนี่ยจะหันกลับมาตอนที่เราคุยด้วยนะ โอเค หันกลับมาแล้ว แต่ข้อความน่าจะเหมือนเดิมนะครับผม เซ็งมากอะคือถ้าเกิดรู้งี้ว่าจะอัปเดตผมรอเล่นเวอร์ชันนี้ทีเดียวดีกว่า <laughs> นะอย่างอื่นผมว่าน่าจะเหมือนเดิมนะสวัสดีฟริสอะไรอย่างงี้พรุ่งนี้ค่อยมาแล้วกันนะ อ่ะ โอเค รอบนี้ผมจะเล่น ไงดีอะ มันยังมีแบบเล่นตามเนื้อเรื่องเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแปลงส่วนได้หลายส่วนนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม เห็นว่ามันมีบทพูดเปลี่ยนแปลงไปตรง กิวบี้ปะกิวบี้เปลี่ยนแปลงเหรอ เอ่อ อ๋อนี่ไงเธอไม่หิวก็เลยยังไม่มาตอนนี้อ๋อโอเคโอเคตัวอื่นน่าจะเหมือนเดิมนะ คือรู้สึกว่าคนสร้างเขายังคิดว่าจะสร้างอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ก็เลยวาง pattern ไว้แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับผม <laughs> นะตามนั้น โอเค ผมว่าผม ไงดีอะ อืม จะเอา ending ไหนก่อนดี อยากลอง genocide เลยดีกว่า เนาะเนาะเนาะ เห็นว่ามีมีสี่ ending ผมเก็บไป Pacifist แล้วใช่ไหม เดี๋ยวว่าก็มาเก็บ Pacifist อีกรอบนึงนะครับผมตอนท้ายๆถ้าเกิดมันมีเวลานะ แล้วก็ อยากรอบนี้อยากลองดู genocide ดูเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันบอกให้เราฆ่านะ ฆ่า ไอตัวที่เกิดขึ้นใน <laughs> โซนฟิลนั้นนะครับผม ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ ตรงที่ ตัวละครยืนอย่างเงี้ย ควรควรจะมีนะ ในอนาคตอ่ะเขาคงวางแผนไว้ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่มี นะครับผม โอเค เห็นว่า texture พื้นหญ้าเปลี่ยนแปลงไป โอเค ส่วนบิมสันก็ ให้เราเริ่มสู้ดูนะ ไปฮึบฟาด เรียบร้อยสอง อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้วิญญาณคาร่าเราเข้าสิงกันนะครับผม สวัสดีฟอกกิตปุ๊บเอออุ้ยโอเคโอเคมาแมงวันรู้สึกจะบินช้าลงนะ patch ที่แล้วบินเร็วมาก <laughs> บินได้โหดร้ายมาก จึ๊บเรียบร้อยสิบ XP มาดูซิว่าเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ฮัลโหล อุ้ยตกใจ ลืมสายมาทำไมหรอ bye bye โอเคฮะโอเคนี่เป็นไงบ้างเหรอยืนตรงนี้เฝ้ามองต้นไม้สวยงามอือฮึ ก็หยุดมองไม่ได้เลยนี่เหมือนเดิมนะครับผม โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ค่า อี เอ็กซ์ พี เธอ มันเพิ่มขึ้นงั้นเหรอ แปลกนะเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อ เมื่อเธอฆ่า เธออาจจะทำเพราะป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ หรือว่าเผลอทำไปใช่ไหมล่ะ แต่ไม่มีใคร เผลอฆ่าใครไม่ใช่เหรออุตะ อุตะ อุตะ เขาไม่ได้เผลออุ้ยตกใจ ว่าไงอัลฟี่อ้าวสวัสดีฟิส ฉันกำลังตามหาเธออยู่ทั่วเลยเนี่ยจะคิดว่าเธออาจจะ ไปที่กิลบี้หรือเปล่าแต่เธอไม่ได้ไปอ่ะอ๋อรู้ด้วยอ่ะแต่ไงก็ตามฉันต้องการที่จะทดสอบอะไรบางอย่างนะสำคัญมากเลยด้วยบ้านฉันเลยนะไปกันเถอะจ้า โอเคดู story จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะผมมันจะข้ามตรงนี้เนี่ยมันไม่มีกิลบี้บทที่ผ่านๆมานะครับผมเอาล่ะต้อนรับสู่บ้านนะจ๊ะ โอเคต้องการอะไรก็ มาทดลองที่แลบใหม่ของฉันใต้ดินเลยนะไปกันเถอะโอเคจ้ะ โอเค save แล้วนะครับผมดู story ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับผมตรงนี้ผมว่าไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ ก็เอาตรงไปเลยกันนะผมสวัสดีฮัลโหล โอเคทดสอบเครื่องย้อนเวลาอืม โอเคที่เห็นในหนังก็ทำนะครับผมปลอดภัยแน่นอนเข้าไปเลยเลือกสถานที่ที่ต้องการจะไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ รู้สึกจะมีเปลี่ยนแปลงไปบางส่วนนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง แต่อยากรู้ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นใน ส่วนของ Genocide น่าจะเปลี่ยนแปลงไป เยอะนะ อันนี้ก็ เคนไม่ให้ save เหมือนเดิมนะครับผม แต่เกิดจริงๆเราจะป่วน <laughs> ป่วนทำอะไรก็ save ได้นะผมว่า ตามมาได้ไงกันแน่นะงงมากอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าผมไปอ่านอ่านดูที่อัปเดตมาจะมีอัปเดตตรงส่วนฮอตแลนด์เพิ่มห้องมาแล้วก็ตัวละครเพิ่มเติมที่ Waterfall นะครับผมส่วนนี้จะมีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวงอกมาก็คือ อ่าชื่ออะไรนะอันนั้นซังอ่ะเห็นเขาว่างั้นนะ พวกนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมปะ วันอเกนอีกครั้งหนึ่งที่ลิกกี้จีขี้เกียจกันกว่านี้ใส่ข้อความอ่ะคือเขาไปแล้วบอกว่าเออเคยอ่านแล้วไงครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วคนสร้างเกมเขาขี้เกียจขี้เกียจใส่ข้อความไป งั้นเหรอโอเคนี่อันนั้นสั่งอยู่นี่จะเอ๋ฮัลโหล มีทางที่ฉันจะออกจากที่นี่ได้นะ แต่ติดอยู่ที่นี่ แต่แต่ว่านั่นโอเคใช่ไหมล่ะ อันดาจะซ่อมทุกอย่างเองฉันจะได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะ สักวันหนึ่งอ่าฉันจะไปแล้วนะอาจจะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา เดี๋ยวนะตกลงว่าตามเนื้อเรื่องไม่ควรที่จะรู้จัก กับฟิชใช่ปะผมว่านะถ้าตามเนื้อเรื่องจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นอดีตที่ เอผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าฉากที่ฟาวี่พูดคุยกับปาเปรัสเป็นฉากก่อนที่เราจะลงมาที่นี่แล้วเป็นฉากที่แซนเคยพูดว่ามีดอกไม้มากระซิบหูหรือว่าเป็นฉากที่ ฟาวี่บอกกับ ปาเปรัสให้นัดทุกคนไปหาที่ตอนนี้เราอยู่กับเอสกอร์กันแน่ ไม่แน่ใจนะครับผม Echo Flower ดอกนี้ดูสำคัญนะเนี่ย เธอก็เลยกดสำรวจมันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าพิเศษไป แต่มันแย่หน่อยนะที่มันไม่พูดอะไรที่แปลกไปนะ อาจจะเพราะว่าลิกกี้จีขี้เกียจที่จะใส่ dialogue ในช่องนี้ <laughs> นี่ขนาดใส่ขนาดเยอะขนาดนี้ยังเอ่อแน่ใจนะว่าขี้เกียจใส่ เหมือนตั้งใจใส่กวนๆมากกว่านะผมว่า อือฮึ they have nothing ไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าลิกกี้จีขี้เกียจใส่ <laughs> ซะงั้นนะบทมันก็ไม่ได้ยาวนะแค่ copy part เฉยๆก็ได้นะ กวนดีจริงอุ้ยเอาตกใจ ตกใจเครื่องทำให้ชินตัวเอง เอาเอ้ยติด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 ใจเย็นๆ โอเคเดี๋ยวแวะไปดูฮอตแลนด์กันนะได้ข่าวมีสองห้องใหม่ไม่รู้ว่าห้องทางไหนนะครับผม อ่ะฮอตแลนด์นะ ไปให้ครบไปให้ครบ อ่ะ story จะเป็นยังไงก็ว่ากันอีกทีโอเคทางนี้ไปได้ป่ะไม่ใช่ทางนี้นะครับผม เดี๋ยวดูว่าเป็นทางข้างล่างหรือทางข้างขวา ตรงนี้ น่าจะเหมือนเดิมโอเคสวัสดีคุณคุณคุณนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเธอเพิ่งผ่านฉันไปไม่ใช่เหรอใช่ โอเคลงข้างล่างได้จะมีอะไรวะเป็นดัตตอนเหรอ ไม่น่าใช่นะ อืมจะมีอะไรวะ อืมดูที่ดูโอเคย้อนกลับไปสุดนะครับผม อุ อุตา อุตา ไม่คาดคิด เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะหน้าเหมือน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  แกตเตอร์จุงเบย อุ้ยมีแกตเตอร์ด้วยอ่ะตื่นเต้นไหมวะ ได้ข่าว fangame เขาใส่มาได้อยู่แล้วโอเคตรงนี้มีส่วนลิฟต์ซึ่งไม่น่าใช้ได้ปะไม่มีจุดหมายที่ไปตรงนี้นะ คนอยู่ใกล้ทำให้ชินเข้าไว้ดีกว่าอ๋อฮะ โอเคมีแกสเตอร์โผล่มาด้วย แม่แม่แม่โอเคเออไปไปไปดูซิว่ามันไปไหนไปไม่ทัน ทำไปไหนวะอยากรู้ถ้าเกิดเราเดินตามทางเราจะรู้ก็ได้นะว่ามันไปตรงไหนกันแน่ อดีตอยู่ในนี้ไม่ควรจะไปดีกว่าส่วนร้านตรงนี้ก็ไม่ให้ไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วก็อาจจะไปล่วงหน้าก่อนก็ได้ นะครับผมตามนั้น ก็ประมาณนี้นะ โอเค อืม <laughs> รับทราบโอเคงั้นเรารู้ครบแล้วนี่คือสิ่งที่เพิ่มมาใหม่ในอัปเดตสองนะครับผม นะมีแกสเตอร์ด้วย เลิศเลิศจริงๆเลยโอเคงั้น เรียบร้อยแล้ว โอเคทำได้ทำเข้าเวลาคนแรกสุดยอดมากอะไรอย่างนี้ เรียบร้อยคุยกับฉันนะเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมยัง yes โอเคพร้อมแล้วเหรอโอเคเยี่ยมมากเลย จำได้ไหมตอนโอเคนี่ก็คือถ่ายรูปเหมือนเดิมใช่ไหมช็อตที่อันดากับอัลฟี่กันจะจูจูกันนะครับผมต้องไปถ่ายรูปช็อตนั้นให้ได้ story เหมือนเดิมนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเราไปดูกันซิว่า เจอปะเจอฟาวิน่าจะเจอนะ เฮ้เฮ้จำวงโง่นั่นอยู่ข้างในนั้นกับราชาแล้วตอนนี้ โอกาสของฉันนี่จะกลายเป็นพระเจ้าดึงวิญญาณเหล่านั้นมามีใครอยู่ฉันได้หรอกไม่มีใครหรอกเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมาได้ยังไงกันแน่เนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตายซะ รอบนี้จะต้องฟันเลยค่ะอึ๊บปิบ อุตะอุตะเดี๋ยวใจเย็นอึ๊บเขียว ฮึบ โอเคโอเคหลังจากที่เราหลบหลีกมานานเรารู้สึกว่าเราหลบหลีกได้ชิลมากขึ้นเยอะอูอุตะอุตะอุตะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ปริดตาย ดูสีหน้า เรามาเรามาสาย จริงเราใช้เต็มตัวนะครับผมโอ้เย่ ฉันไม่คาดคิดเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะกับเจ้ากับทุกๆคน แต่เฮ้ ในสุดเธอก็เข้าใจแล้วสินะ ในโลกใบนี้อ่ะ มันคือ มันคือฆ่าไม่ก็ถูกฆ่า น่าหายไปแล้วและเกมก็ดับไปครับผมพร้อมเสียงลมที่คุ้นเคย ฮะ ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วงั้นเหรอ ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย มันโผล่มาแล้วเหรอ เธอฆ่าฟาวี่ใช่ไหมล่ะ งั้น ตอนที่เธอทำอย่างนั้นเธอทำลายทำลายทั้งหมดนะเนี่ย ทำลายทั้งหมดจะถูกลบเลือนไป มันหายไปแล้วล่ะ อย่างก็ตาม มันซ่อมแซมได้นะ เธอต้อง reset ใหม่นะ เธอสูญเสียสิ่งที่เธอทำมาตลอดทั้งเกมที่ผ่านมานี้ บางทีครั้งนี้เธออาจจะฉลาดขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ ห้ามฆ่าฟาวี่เด็ดขาด โอเคหรือเปล่าทุกอย่างจะ reset ใหม่นะ เธอต้องไปนะ <laughs> ก็คือเอ่อถ้าเกิดผมฆ่าฟาวี่มันจะต้อง reset ใหม่เพราะว่าการจะให้เหตุการณ์ที่ Uppertale เกิดขึ้นจริงได้ต้องมีฟาวี่อยู่ให้มีตัวตนให้กลายเป็นแอสเรียลแล้วก็ช่วยแอสเรียลมาได้แต่ที่เราทำก็คือเราฆ่าฟาวี่ไปก่อนที่จะกลายเป็นแอสเรียลก็คือไม่มี story หลังจากนั้นในช่วงนั้นทำให้ทุกคนติดอยู่ใน under underground ต่อไป เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะไม่เกิดขึ้น ก็กลายเป็นว่าลบไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับผมเนื่องจากว่าเราฆ่าฟาวี่แล้วรอบนี้ลองเปลี่ยนบ้างถ้าเกิดเราฆ่า monster บางตัวแล้ว ยัง Mercy ฟาวี่อยู่จะเป็นยังไงนะ ก็คือ ผมว่าน่าจะเป็น neutral End นะ ไม่ใช่ genocide นะผม เพราะ genocide ต้องฆ่าทุกตัวใช่ไหมเดี๋ยวลองแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ ลองแบบ neutral ก่อนนะครับผม โอเค กด X รัวๆโอเคเรียบร้อย เธอจะไม่สู้ใช่ไหมเนี่ย เธอโอเค spare ทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็ story น่าจะเหมือนเดิมนะแต่ขอดูคร่าวๆก่อนนะครับผม ถ้าเหมือนเดิมผมจะข้ามไป เลยแล้วกันนะ จะได้ดูว่าเนื้อเรื่องตอนจบเป็นยังไงนะครับผม โอเคก็หลังจากที่จอดับไปรอบนึงเช่นเคย เช่นตอนที่ผมเล่นรอบแรกนะครับผม อันนี้ก็กลับมาโซนนี้อีกแล้ว ยังกลับมาอีกแล้วเธอควรจะไปได้แล้วนะ โลกนี้ถูกลบไปตลอดกาลแล้วอะไรอย่างนี้ แต่เราคิดว่าจะจัดการเธอได้เราก็เลยกลับมา มาไฟนะครับผม มาเตรียมตัวให้พร้อมมุ่งมั่นเข้าไว้ที่จะจัดการกับฟลาวี่พร้อมยังพร้อมแล้ว มาฟลาวี่มา โอเค หลบหลบหลบอึ๊บอืมมุ่งมั่นมุ่งมั่นมุ่งมั่น เห็นเขาว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอัดคลิปหลบหลีกได้ โดยที่ไม่โดนโจมตีเลยเขาจะ <laughs> เขาจะให้เครดิตในตอนอัปเดตต่อไปนะผมซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าไม่ได้ <laughs> โอ้ยากเกินไปได้เนี่ยคือมันเร็วอ่ะอันนี้ผมเชื่อว่ามีคนทำได้แหละแต่ไม่ใช่ผม <laughs> ไม่ใช่ผมหรอก ฮึบเอียะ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  โหดร้ายมากเอ้ยเอ้ยปุบบาเลย ปั๊บไปแล้วปั๊บไปแล้ว โอเคหลบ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 อุ้ยอุ้ยตาย ตืดตืดตืดอู้อู้อู้ตูตาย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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแต่พยายามทำให้ดีกว่าเดิมทำให้ดีกว่าเดิม เอ้ยอยากอุบตาย อย่างนั้นต้องตายอ่ะคือแบบ คือแบบไม่ไม่ใช่คนที่แบบโปรจริงๆอ่ะไม่ไหวอ่ะ ผมทำไม่ได้หรอกการไม่ตายเลยอ่ะ นะ แค่ไม่โดนโจมตีก็ไม่ได้แล้ว แต่ว่าถามว่าไม่โดนโจมตีนะแค่ไม่ตายเลยสักครั้งก็ไม่ได้ อึ๊บโอเคพยายามเต็มที่นะมันช็อตแรกมันจะไม่รู้ว่าท่าอะไรเราก็ต้องดูดีๆอ่ะในเสี้ยววินาที แล้วก็ต้องหลบให้ได้ซึ่งแบบ มัน frame rate frame rate มันเยอะเหลือเกิน แต่ชอบ skill ดีไหมมันมันมันก็เหมาะกับฟาวี่ดี โอเคการยิงหยิบกุหลาบรัวๆมาหยิบกุดอกไม้เฉยไม่ใช่กุหลาบเธอเป็นดอกสีเหลืองๆกุหลาบไอ้สีเหลือง ดอก golden flower ดอกทองอ่ะหยิบดอกทองครับผมโอเคตืดตืดโอเคพยายามให้โดนน้อยสุดกันนะครับผม ตรงนี้ผมจะขอสงวนไม่ตัดทิ้งแล้วกันนะ แล้วดูซิผมจะพัฒนาตัวเองไปได้มากขนาดไหนไม่แน่นะอาจจะแบบมีถึงจุดหนึ่งที่ผมเชี่ยวชาญมากพอจะสู้ได้โดยที่ไม่โดนก็ได้ <laughs> แต่คงไม่ทำอุ้ย แต่คงไม่ไม่อัดวิดีโอส่วนนั้นไปแหละมันคงไม่ได้กว่าจะได้คงนาน <laughs> สองครั้งครับผมแต่ดีกว่าเขาแล้วนะเขาแล้วรู้สึกว่าจะตายประมาณห้าครั้งก็จะถึงจุดตรง เลือดมันเหลือเท่านี้ โอเค กลับมาเหมือนเดิมอึ๊บฟัน เดี๋ยวก็ตายแล้วอึ๊บโอเคคุมไหม เราแค่ซิกแซกซ้ายขวาไปเรื่อยๆตรงเนี้ย แล้วพอหามุมได้แล้วอึ๊บโอเค ฮึบมาฮึบโอเค ไม่รู้อะยังไงไม่รู้เหมือนกันตาลายหมดแล้วตาลายหมดแล้วเนี่ย อุ้ยตายเกือบโดน อุ้ยตายอุ้ยยังโดนอยู่ดีวะ ถ้าเกิดว่าเราชินน่าจะหลบได้นะผมว่า ผมว่านะมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะคือมันจะมี pattern อยู่สี่แบบนะครับผม แล้วก็บางแบบก็คือเป็นแบบที่จากซ้ายไปขวาที่จะอาจจะดูมั่วๆนิดนึงอะแต่อันอื่นมันจะตรงตาม pattern เดิมตลอดเวลา ฮึบ โอเค โอเคพอเริ่ม pro ผมว่าว่าเริ่มเริ่มได้ <laughs> นี่ก็พอรู้วิธีวนก็วนได้เป็นเลขแปดโอเคเรียบร้อย อ่ะ อาจจะหาเวลาว่างมาลองตบๆแบบไม่ไม่โดนเลยดู <laughs> ก็เป็นไปได้นะผมว่าเป็นไปได้อยู่เป็นไงจ๊ะฟลาวี่จ๋า โอเคปลดปล่อยพลังงานมาพอปลดปล่อยอย่างนี้มาปั๊บก็จะทำลาย barrier ได้เพราะฉะนั้น story ก็จะเหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้ววิญญาณของเราก็จะกลับไปด้วยนะครับผม ทั้งเพื่อนๆและวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ตายตัวเราก็จะไม่หายนะครับผม happy ending แล้วออกไปได้แล้วล่ะ ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงสิเราฆ่า monster ไปนะ ยังทำอะไรอยู่ล่ะ กลับไปที่ time machine สิ ให้เรากลับไหมล่ะ อือหือต้องมองฉันอย่างนี้ทำไมกันแน่รีบไปสักทีสิ เอาไปจริงเหรอเราไปเลยเหรอ เธอรีบกลับไป time machine ทุกๆคนเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วฟาวี่ทำลาย barrier เอาวิญญาณกลับไป ทุกอย่าง ดูลำบากเหมือนเดิมนะเนี่ย เพราะอดีตของเธอ โอเควิญญาณแตกสลายออกมาก็เลย ได้วิญญาณกลับมาด้วยเพราะฉะนั้น happy ending ก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง จริงแหละ โอเค แล้วเธอก็จะลืมเรื่องถ่ายรูปใช่ไหม โอเคถ่ายรูปอันใดกับฉันล่ะ โอเคนึกไม่ออกจำไม่ได้เรื่องอะไรเหรออ๋อตอนนี้ตอนที่อันไหนจะมาตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้แล้วนี่หว่าลืมไป เดี๋ยวก่อนสิเธอไม่ได้ทำพลาดอะไรใช่ไหมเนี่ย โอเค เสียงระเบิดเกิดขึ้นมาอันนี้เหมือนเดิมโอเค อืมฮึ โอเคพูดเรื่อง time machine สุดเจ๋งแซนมาอืมเฮีย ได้ยินเสียงระเบิดด้วยเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอโอ้เฮียแซนส์ ระเบิดก็มาจากเครื่องจักรตรงนั้นน่ะนะ เป็นเครื่อง time machine น่ะ ฟิสเป็นคนแรกในโลกที่ที่เดินทางข้ามเวลานะ ข้ามเวลาเหรอเหรอ เฮ้ฟิส เออขอคุยส่วนตัวได้หน่อยได้ไหม ฉันต้องการเวลาคุยด้วยนิดนึงอะจ๊ะมานี่หน่อยนะมา โอเคดูที่จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับผม ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะแซนซี่เฮียแซนซี่ แล้วเธอข้ามเวลาได้เครื่องจักรนั้นนั่นเหรอ ขอให้ทายนะ เธอใช้มันหยุดไม่ให้ตัวเองจากการถูกฆ่าใช่ไหมล่ะหืม เธอใช้มันหยุดตัวเองไม่ให้เธอฆ่า ไม่ให้ฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่อหวังว่าฉันจะชอบเธออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะ โอ้เดี๋ยวสิเธอไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกนะ เธอใช้พลัง reset ของเธอก็ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ คือแซงเข้าใจว่าเราย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ที่เราไปฆ่า monster ใช่ไหม ในความเป็นจริงแล้ว เธอใช้ reset หลังจากนี้ก็ได้นะ เฮ้ ใช่แล้ว ฟังนะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่ทำให้ทำอะไรมันยุ่งเหยิงนะ ด้วยพลังนี้ เธอคิดว่าเธอทำทุกอย่างได้ที่เธอต้องการใช่ไหมล่ะ แต่เธอไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นนะเด็กน้อย แค่เพราะว่าเธอทำได้ ไม่ได้หมายความว่าเธอต้องทำอ่ะนะ อ่าฮะ แต่คงเคยได้ยินเรื่องนี้เป็นร้อยครั้งแล้วสินะเนี่ย ครั้งแรกจ้ะ ฉันพูดถูกไหม ก็ยังไม่ถูกนะ <laughs> เอาล่ะ ฉันคิดว่าฉันต้องไปแล้วนะ ก็ขอจดจำไว้แล้วกันนะ โอเคเปล่า บอกแซงคนต่อไปด้วยว่า สวัสดีอะไรอย่างงี้ แล้วเจอกัน หืม อ่าฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตอนจบแบบ neutral นะครับผมคือ ก็เราฆ่าไปบางส่วนนะ แต่ไม่ไม่ได้ฆ่าแบบ nobody came อะไรอย่างงี้นะครับผมก็เลยยังดูพอโอเคอยู่ยังเหมือนเหมือนพอแก้ไขได้บ้าง นะ เฮ้ยเธอรออะไรอยู่กันแน่เนี่ย เธอจำที่ฉันพูดไม่ได้เหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรเหลือนอกจากฆ่าทุกคนในโลกใบนี้ ไม่มีอย่างอื่นที่ทำแล้วนะ เอาล่ะถ้าเกิดเธอพร้อมแล้วก็พวกเราเริ่มกันได้ทุกเมื่อนะ โอเคเอาใหม่ผมจะลง field ใหม่แล้วผมจะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะฆ่าทุกคนได้ reset ใหม่ สุดท้ายแล้วผมว่าผมน่าจะเก็บ End เกือบครบแล้วแหละ เพราะว่า มี End ที่ฆ่าฟาวี่จนทำลายพังเสียหาย End ฟันดิฟิตรันที่รอบแรกที่ผมเล่น แล้วก็เมื่อกี้เป็น neutral ที่ฆ่าไปบางตัว เหลือฆ่าหมดใน field นะผม โอเค แล้วกับดักทำงาน โอเค ตอนนี้ก็ทำการเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นว่า nobody came ใช่ไหม จัดไป มา โอเค เราจะมุ่งมั่นกับการฆ่ารอบนี้ <laughs> Feel with determination of killing โอเคอึ๊บโอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ เนี่ย เดินไปเรื่อยๆจนกว่า monster จะเกิดนะผม ฟอกกิตเหรอ โอเคอึ๊บ อย่า โอเค ฟอกกิตไม่ต้องห่วงนะ โอนะ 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 บาย โอนะ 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 มาโหฟอกกิตเต็มเลยเลเวลสามแล้ว โอเค ผมต้องทำทักเวลยี่สิบมั้งผมว่า เพราะว่าตามใน Undertale มันจะเป็นยี่สิบตอนที่ได้ genocide แท้ๆจริงนะครับผม ก็จะปั๊มไปเรื่อยๆ อันนี้วิญญาณคาร่าได้สิงร่างเราแล้ว ไม่บอกกี่ตัว โอเค งั้นไปเรื่อยๆเลเวลหกแล้ว อุ้ย ซาวเริ่ม ช้าลงแล้วเว้ยเฮ้ย ซาวเริ่มช้าลงแล้วเว้ยเฮ้ย ใช่ปะ ใช่ แต่ยังไม่ nobody came เพราะฉะนั้น ต้องฆ่าต่อไป ฆ่าต่อไป และฆ่าต่อไป <laughs> สิบสองเล็บมันขึ้นมาแล้ว สิบสองตัวคายหมด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เหลือหนึ่งตัวเท่านั้นใช่ไหม ศูนย์แล้วเอาศูนย์แล้วเหรอนับผิด <laughs> นับผิดเหรอ แต่ไม่มีใครมา แต่รู้กันเราไปตอนนี้แล้วกลับหมู่บ้านจะเป็นยังไงวะ ไม่มีใครมาแล้ว เอาคุยกับคนอื่นสิสิไม่ได้ด้วย กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง มามาแซนมามาแซนแซนจ้าแซนซี่ตาเอ๋เฮีย แต่คงยุ่งอยู่สินะเนี่ยใช่ไหมล่ะฉันรู้ว่าเธอทำอะไรนะ เอ็ก พี เธอพุ่งขนาดนี้ จะ แล้วฉันมีคำถามให้เธอนะรู้เปล่าเธอคิดว่าคนที่แย่สุดเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าล่ะ ทุกคนก็เป็นคนดีได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดพวกเขาพยายามอ่ะ เฮ้ <laughs> เอาล่ะ คำถามที่ดีกว่านี้แล้วกันนะ เธออยากจะมีช่วงเวลาที่แย่หรือเปล่าล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเธอก้าวมาอีกก้าวนึงนะก็เพื่อนเอ๋ย เธอคงไม่ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปแน่ๆเลยอ่ะ แล้วตามตรงนะว่าฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ อุ๊ยตายตายโทษทีนะทอริ ฉันไม่อยากจะทำอย่างนี้หรอกนะแต่ว่า <sighs> ฉันถึงไม่อยากสัญญาไงล่ะ ว่าไง จะไฟด้วยวิธีไหนดูสิ ฉันอ่าฉันไม่อยากจะสู้กับเธอหรอกนะทำไมพวกเราถึงไม่ยกเลิกเรื่องนี้กันล่ะ พวกเราสามารถที่จะพยายามซ่อมมันใหม่ได้นะ ฉันมาไกลเกินกว่าที่จะทำให้ไทม์ไลน์นี้เสียหายได้อีกแล้วล่ะ ได้โปรดเถอะเด็กน้อยฉันบะฟันโดยไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อ ฉันอ่า เอาตามตรงเลยนะไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นอย่างนี้ ฉันคิดว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนกันได้แต่เฮ้ย ฉันคิดผิดเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเนี่ย แม้แต่เรื่องนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหมล่ะคิดว่างั้นนะ โอ้ย ฉันจะไปที่กิลบี้อีกแล้วล่ะ เดี๋ยวนะแล้ว story จะเป็นไงวะ ถ้าเป็นอย่างนี้เอ๋ ปะเปรัต เธออยากจะต้องการ ยังไม่ตายปะเปรัตจะไม่ตาย ฉากนี้ไม่ดราม่าเท่าฉาก genocide อ่ะเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวจ๊ะเอ๋ อะอะไรอ่ะแซน ไม่ทำไมเธอถึงเธอถึงฟรีส ไม่เธอไม่ใช่ฟรีสฟรีสไม่ทำอย่างนี้แน่ๆ เธอเป็นใครเหรอ ฉันจะบอกว่า อ้าวอุตะ โอ้โอ้ อ่ะอ่ะอืมฉันฉัน ฉันเชื่อในตัวเธอนะ อ่ะเอา จะ เกิดอะไรขึ้นต่อไป อุ้ยแต่ ใช่ใช่ เธอทำได้ในที่สุดเธอก็ทำได้แล้ว โลกใบนี้ก็คือการฆ่าไม่ก็ถูกฆ่านะจ๊ะ แล้วใครจะเป็นคนต่อไปกันแน่นะโอ้โหเธอไงจ๊ะมองมองแรง มองแรงแรงอ่ะอ่ะ เออสายตากันคืออะไรกันแน่เธอ ทำอะไรเขาเหรอจะนั่นไงแต่แต่โอ้โหเละ เละเลยบ๊ายบาย เดี๋ยวเรื่องราวอุ้ยสวัสดีค่ะ ทำได้ดีมาก ดีโคตรๆเลยล่ะ เธอเป็นคู่ที่ดีมากเลยนะจ้า เธอทิ้งเพื่อนของเธอ แล้วก็ ด้วยไร้ความปราณีและความโศกเศร้าใดๆความสงสารใดๆ อ่า แอล วี กับ อี เอ็กซ์ พี ของเธอก็พุ่งขึ้นมาด้วยเธอมีพลังแข็งแกร่งมากและมุ่งมั่นมากด้วยนะจ๊ะ อย่างนั้นก็ตาม เวอร์ชัน genocide นี้ยังไม่สมบูรณ์แบบหรอกนะ <laughs> ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับผมฉันเชื่อว่าจะมีอะไรอัปเดตอีกภายใน เอ่อคราวหน้านะ และอัปเดตตอนนั้นจะทำให้เกิด genocide แบบใหม่ด้วยนะจ๊ะรู้เปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เธอทำตอนนี้มันไร้ค่า <laughs> ขอบคุณ นั่นหมายความว่าไม่มีผลที่ฉันจะปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปไงนะจ๊ะ ลาก่อนนะเจ้าโดดตาย สรุปคืออย่างที่เห็นนะครับผมโอเคเกมดับนะครับผมแล้วพร้อมกับเสียงลมที่คุ้นเคยนะผมเปิดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคือเหมือนกับว่ามันต้องลบไฟล์ที่ original ใน App Data นี่ถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ต้องออกอัปเดตสามนะครับผมแล้วผมคิดว่าอัปเดตหน้าผมจะมาลองดู genocide ใหม่แล้วก็อาจจะไปเคลียร์ไปที่ฟิตรันอีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่าเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตสองนะครับผมว่ามีบางอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะก็เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงใน Uppertale ใน part หน้านะคือเกมนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน ศูนย์จุดสอง อยู่นะครับผมยังมีเนื้อเรื่องอีกมากมายที่ผมคิดว่าน่าจะใส่เข้าไปได้อีกเยอะนะแต่ตอนนี้ยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับผมโอเคก็จากกันไปโดยตอนมืดๆกับเสียงลมนี้นะครับ อ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผม see you next time นะครับไปลาบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ